สวัสดีค่ะผมอยู่กับผม Lukus Matin นะครับผมวันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมขุมทรัพย์โบราณนะของค่าย FC นะผมอ่ะดูตารางการจ่ายกันก่อนนะเพื่อนแมลงปีกแข็งนะประมาณนี้เฮ้ยเหมือนไอ้นั่นเลย เหมือนของค่าย PG อะชื่ออะไรนะ ผมสั้นๆอะ <laughs> อะไรวะลืม ประมาณนี้วันนี้เรามีทุนมาที่ 200,000นะผมขอเริ่มต้นที่ bet 300ฮะ ได้แบบงงๆเอาใหม่ใหม่เอาใหม่ใหม่เรากดเร็วเกิน 4,800อะไรวะ เอามา 2,000เพื่อน โอเคประมาณนี้ ถ้าเราซื้อเอ็กต้าเบรกมันจะล็อกให้เราไว้นะ เราจะได้ตัวแพงได้ไงอะ แล้วเพิ่มเป็น450นะ คูณ2เป็น900เบากริบ1,800แล้วกับนี้เป็น5,400 big win มาเร็ว5,400เพื่อน มันจะมีตัวคูณให้เราด้วยนะ อยู่ที่ว่าเราจะได้คูณในแล้วตัวแพงเท่าไหร่นะ แพงสุดน่าจะสีชมพูป่ะ 1,800สีชมพูนะแพงสุด 7,200 big win นะ 7,200ครับผม big win เฉย มา 3,000 คูณ 2 6,000นะผม big win มันก็ให้อยู่นะให้งงๆแต่ก็ให้นะเพื่อน 3,600 3,800โอ้ไอแมงอันนี้มันน่าจะเหมือน วายปะ แบบแทนตัวนั้นตอนนี้เชื่อมให้เป็นเหมือนว่าคล้ายๆวายนะ 1,800 คูณ 3ผม 5,400 big win ไม่เรียว big win ไปกันต่อ 360เบากรีบ เราจะเริ่มเบ็ดหนักขึ้นเลยนะเพื่อนนะ750นะเบ็ดเรา พอดีเงินมันเยอะครับผมมันเหลือใช้ 4,800 7,200เพื่อน big win มาอีกแล้ว ไม่ big ว่ะ ไม่รู้ว่าอะไรแพงสุดแพงสุดที่เท่าไหร่มาแพงสุดเบ็ดแพงสุดของมันเลยแล้วกันนะ 45,000 เพื่อน big win มา แล้วได้ตัวแพงไง 45,000 บาทโอ้ เหลือจะเชื่อแล้วหมุนได้ตัวแพงในความหมาย เราจะหมุนอีก3ทีอีก10ทีสุดท้ายนะเพื่อนนะพร้อมกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณนี้เลยแล้วกันนะ สำหรับไอ้มะเร็งเต่าทองหรือว่าใช่ล่ะ ประมาณนี้เลยแล้วกันนะผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ